อย่าลืม น้องไบรท์
โอ้ไว้มีหัวใจ อันนี้ก็คือคุณผู้ชมก็ส่งมาถูกไหมคะ
ไอ้ที่คูณเจ็ดคูณห้าคูณอะไรคืออะไร
ก็คือกี่ดอกไงคะ อันนี้ส่งหมวกมาหนึ่งใบ นี่ไงใบได้ใส่หมวกใช่ไหมคะ แล้วก็ส่งกุหลาบมา ส่งหัวใจมา
ไม่เฮ้ยถามเป็นความรู้ ไอ้พวกไอ้พวกที่มันใส่หมวกใส่หนวดเนี่ยพี่ไม่ได้ทำ
คุณผู้ชมส่งมาให้ไงคะ
ไม่แล้วเขาใส่อะไรที่ผมก็ได้เหรอ ฮะ
แล้วแต่ว่าเขาจะส่งอะไรมาให้
แล้วถ้าเกิดติงต้องต่อไปมีโปรแกรมเป็นเขาควายนี้ทำไง สวมเขาให้กูกันใหญ่เลย สมมุติอะ
มันมีอะไรบ้างอะคะ
ฮะ
มีหมวกมีหนวด
อ๋อมีหนวด
มีหมวก มีหนวดอ้าวมีนี่นี่
เอาส่งหมามาส่งหัวใจ
มีหมา มีมงกุฎด้วยค่ะ
นั่นเห็นไหม
มีหมวก มีหนวด
ส่งใหญ่เลยน้องไบร์ท
ไหน อ๋อ ไว้ก็มีหมวกอ้าวมีอย่างนี้ด้วยเหรอคะ แล้วอย่างนี้ทำยังไงอะ
เออ นั่นน่ะสิ
คุณผู้ชมส่งมา
ไม่เอานะไม่อยากให้เสียเงินเสียทองจริงๆด้วยค่วามเคารพเลย
ใช เกรงใจคุณผู้ชมเสียเงิน
อืม คืออุตส่าห์มาดูเนี่ยผมขอบคุณแล้ว
ค่ะ
จริงๆส่งข้อความอะไรมาก็ได้ใช่ไหม
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้น
อ๋อเนี่ยส่ง
พี่ยุทธต้องย้อมผม
มีแพนด้าด้วยค่ะ พี่ยูต้องย้อมผม
นี่มันครึ่งเส้นแล้วนะ
คุณผู้ชมบอก
ที่ไม่อยากจะแหวกนะทุกวันนี้เขาทากีวีแล้วตอนเช้าอ่ะ
<laughs>
ไอ้เป็นกีวีผมนะไม่ใช่กีวีทารองเท้า ลงไป ลงไปเป็นอะไรครับ บอกท่านผู้ชมมันมีจริงๆ
เห็นภาพเลย เห็นภาพเลย
มันมีจริงมันมีจริงมันเป็นอะไรรู้ไหม
ใช่ มันมีเป็นผงดำๆแล้วก็มีเป็น
เออ
โอ้ยพี่ยุทธใส่ดอกไม้
คือเมื่อ เมื่อเมื่อก่อนเขาใส่เนี่ยผมยังสงสัยเฮ้ย
มีดอกไม้
มึงเอาผงถ่านแล้วมาใส่
เป็น เป็นผงสำหรับใส่ศีรษะ
แต่หลังๆไม่มันทาเลย ไอ้ปู ถึงเวลาพี่ไปแต่งหน้าใช้เวลาสั้นๆมากคือหน้าก็แต่งไปหัวก็แต่งไปมันทาหัวเลย
ค่ะ
เพราะลบไอ้รอยสีดำเนี่ย
แล้วก็ถ้าเกิดเร่งด่วนมันก็จะมีเหมือนเป็นกีบี้นะคะ เอ้า คุณผู้ชมส่งไมค์มาให้พี่ยุทธร้องเพลงอ่ะ เมื่อกี้
ขณะนี้ตัวฉันเบาเหมือนนุ่น มีไหมเพลงนี้
ไม่รู้จัก
นี่นี่ เดี๋ยวดวดสักนิดหนึ่งนะตอนท้ายอ่ะ exclusive เฉพาะติงตองนะ ที่เราคุยกันอยู่คือจะเป็นช็อตที่ต้องการให้น้องร้องเพลง
ค่ะ
น้องต้องพิสูจน์ตัวเองวันก่อนตูนฟังไหม
โอ้ น้องตูนเขาร้องเพลงเพราะอยู่แล้วอ่ะ น้องตูนเขาร้องเพลงเพราะ เขาร้องตรงคีย์ใช่ไหมคะ
ไม่เขาร้องเขาตั้งใจมาซ้อมมาเดือนกว่า ตั้งแต่รู้ว่าถ้าจัดรายการกับพี่มีโอกาสเสี่ยง อุ้ยกลัวไฟดูด
ไปดูด
ฮะ
ไปดูด
น้องจะสักเพลงหนึ่งสำหรับแฟน TikTok ไหม
ร้องเพลงอะไรดีคะ
เอาแล้วแต่น้องเลยไม่ร้องพี่ก็กดแล้วนะ
คุณผู้ชมร้องไหมคะ พี่ยุทธร้องก่อนค่ะ
ฮะ
พี่ยุทธร้องก่อน
พี่จะร้องอะไรอ่ะ
อ๋อนี่คุณผู้ชมบอกให้ถอนเงินแล้วเอาไปบริจาค
อืมก็ไม่เร็วนะ
อ่า
ไม่เร็วนะ
อันนี้เปียโนส่งมาแล้ว
เอ๊ยยังไงดีนะ หากเธอได้ยินเสียงกองกระหน่ำร้องเพลงนี้ได้ไหม มันดูฮึกเหิมนะ ฮะ
ถ้าเจ้าของเพลงเขาไม่ว่า
เออเขาจะว่าไหมหรือเจ้าอีกขั้วหนึ่งเลย คนใดขายตนขายชาติ ฮะ จะส่องมาทำไม ใช่ไหม คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดินหนักแผ่นดิน อันนี้ก็เพลงอีกแนวหนึ่งแล้วแต่ต่อไปจะมีรายการกรรมกรเพลง น้องไบรท์
ค่ะ แล้วก็ร้องเพลง
เราร้องกันเองเลย
อืม
แล้วจะหาสมาชิกมาเพิ่มเติมดีไหม
ดีค่ะ พี่หมวยไงพี่หมวยเนี่ยพี่หมวยแต่งหน้าอยู่พี่หมวยยังไม่เคยร้องเพลง
เออหมวยยังไม่เคยร้องใช่ไหม ต้องจับไปสักเพลงหนึ่งนะ ถ้าหมวยร้องเพลงอะไรที่มันเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้ มีไหมน้องไบร์ทคิดทันไหม ฮะ นี่
เมื่อวานคุณวิโรจน์ร้องสบายสบาย
อ๋อก็หมายถึงว่าทำมันเลยสบายสบายอย่างนั้นใช่ไหม
นะอืมสบายสบาย
อ่ะ พอสมควร
ค่ะ
น้องไบร์ทเขายังหวงตัวอยู่ โอ้ยชอบเพลงหนักแผ่นดินอ้าวตาย มันเข้มข้นไปนะไม่บอกกับแบบตอนเช้านะ
แล้วก็เนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าให้พี่ยุทธถอนเงินจากอันนี้ไปบริจาคให้คนยากไร้อ๋อให้พี่ไก่ให้พี่ไก่มาร้องเพลงอ๋อเพลงไม่ธรรมดาเหรอ
อืม ติดตามอย่าลืมติดตาม ไก่ต้องร้องเพลงอะไร
พี่ไก่ต้องร้องเพลงไม่ธรรมดานั่นแหละ
มันเป็นเพลงที่
ต้องถามพี่ไก่ก่อน
ได้แสดงออกถึงอารมณ์มากมาย ใช่ไหมน้องไบร์ท อ่าหลายเพลงเลย
ให้พี่ไก่มาร้องเพลง
คุณไก่ร้องอะไรได้อีกนะ
พี่ไก่ร้องได้หลายเพลง แล้วพี่ไก่จะมาพร้อมท่าเต้นด้วยค่ะใบรับประกัน
คุณไก่ก็ร้องเพลงหนักแผ่นดินเพราะ ฮะแล้วก็อะไรอีกนะ ฮะ มีอะไรอีก
พี่ไก่ชอบร้องเพลง
ร้องเพลงมันร้องบ่อยนะเอ้ยเขาร้องบ่อยนะ
ใช่แล้วก็
น้องนั่งกับเขาอยู่หลายปีตอนที่พี่ไปอยู่อ่ะ
แล้วก็มีมีท่าเต้นด้วย พี่ไก่จะชอบมีท่าเต้น
เรานินทาเลย
พี่ไก่ไม่ดู TikTok หรอก
ฮะ
พี่ไก่ไม่มี TikTok พี่ไก่ไม่ดู
เหรอ
TikTok ใช่ค่ะ
พูดได้เต็มที่เลยใส่ให้ยับ น้องไบร์ท
ไหนดูสิคะ
ฮะ อ้าวเฮ้ย
น้องน้องน้องมาดึง
น้องไบร์ทกำลังถอดอุปกรณ์ร่างกายออกไม่สนใจแล้ว ขอจูบบอกกูจะกลับบ้าน มึงจะไล่เลยไม่หยุด
โอ้
ท่านผู้ชมฮะ
บันเทิงมารอบันเทิงมารอ
ที่นี่เท่านั้นที่จะเห็น น้องไบร์ทลุกสิคะ
นะคะอ๋อ เสื้อมันใหญ่แล้วมีตัวหนีบนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว นี่ไง
นิดเดียวเลยตัวหนีบเบ้อเร่อเลยนั่นนะ
อุ้ย เมื่อเช้ามีสองตัว <laughs> น้องเอารีบเอามาหนีบเพราะนึกว่าจบรายการแล้วเลยมาแกะออกไปอ่ะ
ฮะ ใช่เขามาแก่เบิ่งเขาไม่รู้เลยนี่ขนงการถ่ายทอดสดอยู่นะ ก็ประมาณนั้นกูจะกลับบ้านแล้ว
จะกลับแล้วเหรอน้องกี
ใช่ไหม ฮะ
ยังไม่กลับ
อ่ะ ไก่ร้องเพลงอะไรมันชอบร้องเพลงอะไร
พี่ไก่เหรอ พี่ไก่ร้องหลายเพลงอ่ะ
ฮะ
แกก็ร้องได้ทุกเพลงนะ เออเออเออถามดีกว่าพี่ไก่
ฮะเออร้องเพลงอะไรลองโทรมจะรู้เรื่องไหม
เดี๋ยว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 ฟังไปดิ
ฮะ นี่เราจะพร้อมจะหักหลังทุกคนฮะ
ให้ให้กดโทรไปเลยเหรอคะ
เอาโทรเลยโทรเลย
พี่ไก่อ่ะ เดี๋ยวเปิดเสียงก่อน
ฮะ เออนี่ชนะน้องนุ่งนะ
วิดีโอคอลป่ะคะ โทรเสียง
ใช่ใช่
นี่โทรเสียง
นี่ มันไม่รู้นะเนี่ย อุ้ยเขาไม่รู้นะ
ไม่รับสายดูอยู่หรือเปล่า
น่ายังไม่ตื่นเหรอ
ทะลึ่ง
พี่ไก่ยังไม่อาจจะไม่ตื่นนี่สิบโมงแล้วนะ
ผมบอกเขาไม่ตื่นบ้าป่ะ
สิบโมง
เขาออกกำลังกายอยู่
ฮะ
อ๋อไม่ว่าพี่ไก่ออกกำลังกายอยู่
หรือว่ากลัวไม่รับ
ตายแล้ว
ต้องมีอะไรแน่นอนโทรมาเวลานี้
มันด่าพี่แน่เลย
กลัวร้องเพลง
กลัวไม่รับต้องมีอะไรแน่นอนโทรมา
พี่ไก่กลัวร้องเพลง ไม่รับโทรศัพท์
แต่สังเกตดูไล่เวลาบอกวันนี้เป็นวันสงกรานต์เนี่ยท่านี้ประจำเขาเนี่ย
ใช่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 ด้านนี้ไงที่ไม่บอก
ใช่ป่ะ คือท่านี้มันอะไรของมันวันนี้เป็นวันสงกรานต์ต่อให้หนักแผ่นดินคงหนักแผ่นดินหนักแผ่นดินเชื่อไหมท่าประจำอ่ะ อ่ะพอแล้วนะหอมปากหอมคอนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ไก่